เห็นกล้องบ่ เอา
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
ตามาหาอีหล่า
จ๊ะเอ๋
ตามาเอาปลา
จ๊ะเอ๋
นะ แล้วก็แวะมาหาอีหล่าหั่น
จ๊ะเอ๋
หล่าคนฮู้หั่น เห็นบ่ ว้าย <laughs> หมาหั่น
น่ะ
หมาน้อยหั่น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมาน้อยหั่น สิอาบน้ำแหละ
อาบน้ำบ่ลูก
หึ สิอาบ
อาบน้ำบ่ หึ อีหล่าสิอาบน้ำบ่ หึ
ตาเพิ่น พุ้นน่ะ ตาขี้ดื้อกว่าหลานอีกบ่ลูก ตาก็ตาขี้ดื้อ ว่ะ ตาคนดันอีหล่าหั่น พุ้นน่ะ
ตีนเล่นน้ำเลย ตีนเล่นน้ำแล้วบ่
มักแท้แล้ว
ฮะ เล่นน้ำ เอ้า
ยามอาบบ่อยากขึ้นเด้หั่น บ่อยากนั่งพร้อม ขามันตีแป๊ะๆๆๆ มันตีน้ำ
เอ้า
อันนี้ยังงงๆ อยู่นี่ <laughs> ยังงงๆ อยู่ โดนๆ ตามาทีบ่ค่อยคุ้น ติลูก
อาบน้ำติ
งานบ่
อาบน้ำเด้อ อาบน้ำแร่แช่น้ำนม สาหัวป้อม เมื่อยละ เมื่อยละ สาหัวป้อม
เป็นจังใดคือ
เป็นจังได๋ เป็นจังได๋
เบิ่งแขนมันเริ่มเก่งแล้ววะ
ฮะ
แขนมันเริ่มเก่งเห็นบ่นะ
เนี่ย
มันเริ่มเก่ง เริ่มสิกำนะ ตาสิเฮ็ดหยังอีกเนาะ มื้อนี้สิว่าละ <laughs> เด้ ตาแกล้งหล่านะ
ไม่ล่ะ
ตาหันแกล้งหล่านะ
ลงน้ำเลยเนาะ นี่ล่ะสิลงน้ำเลยเนาะ นั่น เห็นบ่ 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่
นั่น
ยิ้มได้แม่ ห่วย หน้าบูดเป็นตูดไก่แล้ว หน้าบูดเป็นตูดไก่
มันตูดไก่เลยบ่ลูก โอ้ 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 เบะ เบะ
เบะ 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 เบะ
หลานว่ะ เออ หล่าบ่คุ้นตาหั่น บ่ นานๆ ตามาทีหั่น เด้ บ่
อ่าน
มาหน่อยหั่น หล่าอยู่กับตาหั่น เอ้ย หล่าอยู่กับตาหั่น เออ ยิ้ม
ยิ้มว่ะ
หล่าอยู่กับตาหั่นบ่ เออ ตาอุ้มหล่าหั่น เออ คักหลาย คักหลาย
แม่นหยังบัดนี้
สงสัย
สงสัยบ่ เลี้ยวหา
สงสัยเลี้ยวเบิ่งหน้า แอบเบิ่งพร้อมเด้
แอบเบิ่งไว้ล่ะ อีหล่าแอบเบิ่งบ่ ไผวะ
บ่กล้าสบตา
ผู้ใดวะ เฮ้ย
หล่าอยู่กับไผลูก อยู่กับตาท่านบ่ อยู่กับตาท่านหั่นบ่ เออ เอ้า คือเป็นจั่งซั้น เออ อยู่กับตาท่านหั่น
เออ บ่ปาก
บ่อ้อบ่แอเลยฮะ
อ้อ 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 แอ แอ อ้อ อ้อ แอ แอ ติ่ง ตะลิง ติ่ง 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 ตะลิง ติ่ง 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 อะติ่ง ติ่ง ติ่ง
<laughs>
อะติ่ง อะติ่ง ติ่ง ติ่ง
หลายอย่างนั่นติเหรอ
ติ่ง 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 อะติ่ง ติ่ง ติ่ง
ตาหั่น ตาเก่งละ
หน้าบูด
หน้าบูดปะ
ติ่งติ่ง
ชาวนาบูด
ติ่ง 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 ติ่ง
อิหยังลูก
เป็นจั่งใดบัดนี้ฮะ
อาการมันเป็นยังไงบอกหมอมาสิ
เป็นยังไงอะ อาการ
เป็นยังไงคะ บอกหมอมาสิ
ตอนเช้ามันก็สว่างแล้ว
ว้าย
ตอนค่ำมันก็มืดแล้ว
เบ้ เบ้ อิหยังลูก โอ้ย หมาเอ้ย ลูกหมาเนี่ย ลูกหมาหั่น ลูกหมาหั่น
ครับ
ลูกหมาน้อยหั่น
ติ่ง ติ่ง
ลูกหมาน้อยๆ หั่นบ่
ติ่ง จะติ่ง ติ่ง
เออ
ติ่ง ติ่ง
นั่นแหละ เออ ขับรถ ขับรถ ขับรถเลย ขับรถ
บึ้น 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 บึ้น
ขับรถเลย นั่น
บึ้น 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 บึ้น
ตายละ คือขี้ดื้อแท้ลูก ว้าย
อ้าว พอ จบ
โอเค